สวัสดีครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชม story ใน WHAT CITY นะก็ตอนนี้ใน WHAT CITY นะผมก็มี story ของ สอง แก๊งเนาะก็เป็น สอง แก๊งสูทสีแดงกับสูทสีน้ำเงินนะครับผมก็คือแก๊ง DK หรือว่าเดมแดมคิสนั่นเองนะครับผมพบกับซาเวียเอ่อต้องบอกก่อนนะครับว่าแดมคิสเนี่ยก็คือแก๊งกากีนังก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น DK แดนคิสนั่นเองเนาะก็หลักเลยก็คือกากีนังเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามีการผลัดเปลี่ยนสมาชิกในแก๊งแล้วก็หัวแก๊งใหม่ก็คือวิมเลียมนะครับผมก็มี story กับซาเวียสูทสีกลมนะออกสีกลมๆนะครับผมก็เล่นกันที่มูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อย ล้านนะครับผม โหเป็นมูลค่าความเสียหายที่ค่อนข้างที่จะสูงและเยอะมากเลยนะสำหรับร้อยล้านแล้วผมเดี๋ยวพาเพื่อนไปชม story นี้ คือผมจะพาเพื่อนไปชม fight บาง fight ที่เดือดๆนะผมจริงเนี่ย story นี้เขาเล่นกันประมาณ สองสาม วันนะแล้วก็มี fight เกิดขึ้นมากมายเนี่ยเยอะมากนะครับผมก็ผมพาเพื่อนไปชมบาง fight ที่ผมมองว่าเดือดและมันใน story นี้นะครับเดี๋ยวไปชม fight ที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปชมคลิปพร้อมกันครับผม
เอ้ยกากีนังไหนแดมคีดแดมคีดไม่มีไม่มีกากีนังแดมคีด
เล่นหน้าสภาดีเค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 เล่นหน้าสภา ชุบเพื่อนด้วยดีเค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 ชุบเพื่อนด้วยเล่นแค่ตรงกลางค่อยๆดันขึ้นไปค่อยๆดันขึ้นไปค่อยๆดันไปดีเคค่อยๆดันขึ้นไปดีเคค่อยๆดันขึ้นไปเล่นลงไปเยอะลงไปเยอะลงไปลงไปเยอะดีเคเล่นลงไปเยอะดีเคเล่นตรงกลาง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 อย่ากระจายซ้ายขวา ดีเค ดีเคเล่นตรงกลางดีเคเล่นตรงกลางดีเคเล่นตรงกลางชุบเพื่อนด้วยดีเคชุบเพื่อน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 โฟกัสชุบเพื่อนโฟกัสชุบเพื่อนดีเคโฟกัสชุบเพื่อนดีเคโฟกัสชุบเพื่อน
ชุบอะไรชุบอะไร
เยอะข้างหลังอย่าดันข้างหลังอย่า ข้างหลังคือมาข้างหลังคือมาข้างหลังคือมาอย่าโยนไปอย่าโยนไปข้างหลังคือมาอย่าโยนไปอย่าโยนไป
ไปไป
ขึ้นรถขึ้นรถมา
ตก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  หมอเล่นหมอเล่นหมอเล่น
ไอโน่อยากโดนไม้เดียว
ไม่มีทางอ่ะกูทำไม่ได้มึงก็รู้ ถ้ากูเก่งอย่างนั้นนะกูได้ทีมอีสปอร์ตแล้ว
ไฟมันหลังไฟมันหลังไฟมัน
สวยพี่แคทตึงมาก
สวยสวย
ดูดูดูกูเบี่ยงไม้ก่อนน้อง
ชุบดิชุบดิ
ชุบอยู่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 
ออกออกเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โหยัดแม่เอ้ยไม่เห็นตัวเอ้ย
ใช่ปะผมผมไปดันไปช่วยเพื่อนหน้านะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมึงชนคนเนี่ยมึงเห็นป่ะไอ้ควายมึงชนคนเนี่ย
มึงกวาดหมดเลย
โคตรหน่วยปลาปลา
เหี้ยโคตรเหนื่อยปลา
เออไอ้ควายมึงเห็นป่ะมึงชนคนเนี่ยไอ้ควาย
ไอ้มันมาแล้วไอ้เหี้ยโง่มาแล้วไอ้เหี้ยโง่มาแล้ว
ฝั่งนี้มาแล้วฝั่งนี้มาแล้ว
เล่นไปเลย เออเออ
เขาไปเล่นข้างหน้าหน่อยเขาไปเล่นข้างหน้าหน่อย
มาเลยข้างหน้าขึ้นมาเลยข้างหน้าเล่นกันกับเล่นกันก่อนรวมกันก่อนรวมกันก่อนรวมกันก่อน
เล่นข้างหน้าเล่นตรงรถ
เล่นกันเล่นกันเล่นกัน
เล่นกันโอ้ยเหี้ย เอาวิ่งชุบหน่อยเล่นมีดบ้างเล่นมีดด้วยเล่นมีดด้วย
เฮ้ยมันจะชุบป่ะเห็นป่ะมันเอาจะชุบเอาไปชุบป่ะ
เฮ้ยมันเอาไปชุบมันเอาไปชุบมันเอาไปชุบ
โอ้ยใครชน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันมึงเล่นด้วยกัน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่หมาตายป่ะ
เฮ้ยตายตายเพื่อนตายสองคนเห็นปะคือเพื่อนนี้
โอ้โหเออชุบเออชุบเออไปชุบ
ชุบ
ชุบเลยชุบเลยฟัง
เฮ้ยมึงมึงมึงจับไว้
ชุบเพื่อนด้วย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 
เฮ้ยเราได้เนี่ยเราได้เนี่ย
ตรงนี้มึงเล่นตรงนี้ไปดึงเล่นตรงนี้ไปดึงเล่นตรงนี้
มาเล่นตรงกลางดิเพื่อนเล่นตรงกลางดิ
กลับไปที่เดิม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 
เฮียเข้ามาเลียตอนออกรับหลังไอ้สัตว์
เอาโง่เอาโง่
ไอ้ดันมาดันมา
ไอ้เป็นคนไม่ชอบชอบอยู่เป็นฝูงไอ้เหี้ยสัตว์เดรัจฉาน
เอาของกูอยู่กับมิดงไอ้ควาย
มันเหมือนพวกมึงมันเหมือน
ไม่เดินไม่ได้วะ
เดรัจฉานไอ้
เฮียเจ็บตัวบาดเจ็บตัวบิดเดี๋ยว
เพื่อนเพื่อน
เอ้ยยิงหน่อยดิ
เข้าไปครับ
โอ้โหโง่จัด
ไปเข้ามาเข้ามานัวหน่อยตามไปเอาไปด้วย
ไอ้เหี้ย
กับผมด้วย
ไอ้ควายโง่ตัวฟรีนะมึง
ไม่ต้องเสลอมึงไงเฮีย
มันชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
ไอ้เหี้ยสภาพพวกมึงมาขอใช้ด้วยกูเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เป็นไร
อย่าหนีนะอย่าหนีนะ
ขอบคุณหน่อยขอบคุณ
แฮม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 ยืน
ไหนจ้า
นิ่มเกินนะ
ไปไหนจ้าร้องหน่อยจี
เอาไม้ดิไอ้เหี้ยไม้เหี้ยนี่ดิ
เอาไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง
เงียบแล้วหรอ
ไม่มีเสียงแล้วหรอไม่มีเสียงแล้วหรอ
อ่ะลุงมีที่อะไรอ่ะ
แล้วไม่มีอะไรมึงไอ้
อยู่แล้ว
แล้วมีที่อะไรล่ะ
ไม่มีอะไรเสียงมึงสู้กูได้ป่ะ
ตอนเข้ามาเรียนตอนออกรับหลังเอียไอ้เอียรับหลังทุกตัวเลยพวกมึงอ่ะไอ้เอียตอนเข้ามาเรียนตอนออกรับหลัง
ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยอะไรคือการกินวัววะ
มันเยอะมากพาวเทซ้ายมาหน่อย
แล้วกูตกกูตกกูตก
ต้องกดทีแดงนะ
กดผมกดไปแล้วผมกดไปแล้ว
มาหลับบ้าน
ต้องวนไปยิงกับพี่เจถึงแบบมี
ไอ้พี่วนวนมาเลย
มึง
หลับบ้านมาหลับ
พี่พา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 เอาศพมาพี่พาเอาศพมา
กลัวเองกลัวศพเองกลัวศพเองกลัวศพเอง
ยิงได้มันเยอะมันเยอะ
เยอะมากเหรอมึง
เอาเบียร์ดันขึ้นไป
เยอะมากเหรอมึง
มันเยอะมันเยอะมึงยังมึงมามึงมามึงต้องมาเล่นในวอล
ลงมาเพื่อนหน่อยตรงนี้
เล่นกันเล่นกันก่อนเล่นกันก่อนเล่นกันก่อน
เฮ้ยกูเหรียญล่วงกูเหรียญล่วง
ไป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 
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เพื่อนเดียวกันดิ
ทำเหี้ยอะไร
ไม่เยอะ
อย่างเงี้ยไม่มีกรอบก็ขยะไม่มีกรอบก็ขยะกลัวหน่อยเหอะกลัวหน่อยเหอะไอ้เหี้ยสกอร์สูงขนาดนี้
เยอะเยอะเยอะไปลงไปลงกลางหน่อยไปลงกลางหน่อย
ลงมาหน่อยเดี๋ยวลงมาหน่อย
เล่นกันเล่นกันเล่นเล่นเล่นกูเดือดกันเล่นกูเดือดกันบ้านเล่นกู
ไว้เซเว่ยอย่าแยก
นี่แหละมึงเกาะอย่างโง่ไอ้ควายโง่คู่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้มาเพื่อนหน่อยไอ้วินเอาเพื่อนหน่อยวิน
ไหวไหมถ้าให้เพื่อนไหมแต่กูมีศพนะ
มาต้องมาต้องมามาช่วยยิง
ที่หลังสอนอแซนดี้มาดิมาดิมาดิ
เยอะปืนมันเยอะปืนมันเยอะปืนมันเยอะมึงมึงต้อง
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีรีหน่อย
เพื่อนด้วยนี่คือเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
แคทลงมาเอาศพไปอุ้มสิแคทพี่แคทลงมาลงมาเอาศพไปอุ้มหน่อย
ไอ้เหี้ยลูกน้อยไอ้ต๊อปลูกน้อยไอ้ต๊อปลูกน้อยไอ้แคทไอ้เหี้ย
ตัวโง่ตัวโง่มึงไอ้ควายตัวโง่เลย
ดิ
ขอทานโง่
ขอทานที่อะไรโง่ไป
เรียกกูเรียก
เก่งมาก
ไอ้เปิดยิงกูดิเปิดยิงกูดิ
กูจะพวกกูไปไหนตอบ
เปิดยิงกูไอ้เปิดยิงกู
เลียเก่งสุดๆเลียเก่งสุดๆเลียเก่งมากเลียเก่งมาก เลียเก่งเหลือเกินเลียเก่ง
ใครใครจะเหมือนมึงอ่ะไอ้ควายเอาเอาเงินเขาอ่ะเงินเขาอ่ะเงินคนอื่นไหนควายเงินคนอื่นไหนโง่เงินคนอื่นมาเงินคนอื่นไหนโง่เงินคนอื่นไหนโง่เงินไอ้ต๊อบเงินไอ้แคทไอ้ควายเงินไอ้ต๊อบเงินไอ้แคทหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยเงินไอ้ต๊อบเงินไอ้แคทหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยเงินไอ้ต๊อบเงินไอ้แคทก็ไม่รู้อ่ะมึงไปฟ้องลูกพี่ใหญ่มึงไอ้ควายลูกพี่ใหญ่มึงอ่ะลูกพี่ใหญ่มึงอ่ะไอ้ควายกับคนอื่นไอ้ควายมึงเอากูลงดิมึงเอากูลงดิมึงเอากูลงดิไอ้ควายไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยโดนเนมไม่มีตังค์ไม่มีเนมไอ้เหี้ยไม่มีตังค์ไม่มีเนมไอ้เหี้ยไม่มีตังค์ไม่มีเนมไอ้ควายกูไม่อยากลงเหมือนกันไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยขยะ
ไอ้เบิร์ดเอาเองเฮ้ย
เอาตัวนี้หน่อย
ปนเอดีปนเอดี
ตัวนี้หน่อย เอาไอ้เฮียโง่ที่หนีเข้าโรงพยาบาลเฮียดีดิ
พี่สามถือปืนพี่สามถือปืนพี่สามถือปืน
โง่โง่
ยิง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 
ไอ้มามาวันนี้ดิมาไอ้เหี้ยนี่ดิ
ไอ้เหี้ยไม่มีเงินไม่มีเนมไอ้ควายเหี้ยแกขยะไอ้เหี้ยต่อยมึงเหี้ยอะไรต่อยมึงเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนมึงมึงไปฟ้องลูกพี่มึงไปไอ้เหี้ยใช้เงินคนอื่นไอ้ควายไอ้เหี้ยใช้เงินคนอื่นไอ้ควายไอ้เหี้ยใช้เงินคนอื่นไอ้ควายบารมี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 เงินคนอื่นไอ้ควาย
ยังแหบเลยเสียงมึงอะเหี้ย
เว้ย เหี้ยอย่างเก่งเงินคนอื่นเหี้ยเงินไอ้ต๊อบไอ้แคทก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเวยหุ่นเชิดไอ้เหี้ยทุย เหี้ย
เลยสัตว์สี่คนนี่
ถือศพถือศพถือรถถือศพแล้วซ่อมรถถือศพแล้วซ่อมรถ
เอาไปปะ
ถือศพแล้วซ่อมซ่อมเร็ว
เฮ้ยใครมีข้าวแบ่งบ้างตรงเนี้ย
พี่ต้อง
แบ่งศพมาได้นะ
ๆอย่าเพิ่ง
เอาไปเอาไปไปเรียว
ไอพี่พี่เอาไป
ยกกับพี่แคทอ่ะ
มึงอย่าเพิ่งปล้นกันนะ
ใครใครใครไม่มีศพอย่าลืมนะจับคุกใหญ่ไว้ยัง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 ไม่ได้กดโทษเลย
เฮ้ยตำรวจยิงเพื่อนข้างหลังอ่ะ
แค่นี้พอ
เหี้ยแกงหุ่นเชิดไอ้เหี้ยทุเรศ
ไม่โดนข้างหลัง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 เฮ้ยไม่โดนข้างหลัง
ลองเลียลองหาหมึกไอ้เหี้ยถ้ากูเอาเซตที่มีหมึกมามึงก็แพ้พอดีดิควาย ไม่ได้สู้ด้วยมั้งถ้าเป็นเซตนั้นน่ะ
ลงเลยมาตกข้างหน้าดิเคลงเดี๋ยวนี้
ตัง
ลงเลยลงลงเลย
ลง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 
ฝั่งบ้านเรานะ จี ที บี ฝั่งบ้านเรา
ไปดิไปเลยไปดิ
ไปเพื่อนโดนอุ้มไปเพื่อนโดนอุ้มไปดันขึ้นมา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 อีกดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีก
ดันขึ้นไปหน่อยดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปเพื่อนโดนเอาไปแล้วดันขึ้นไปหน่อยดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไป
ไปเห็นไหมทวี
ดีเคดีเคมาเล่นตรงกลางดีเคเล่นตรงกลาง เอาศพมาแล้วเพื่อนไปช่วยเพื่อนด้วยเพื่อนไปมีเพื่อนด้วยไปไปมีเพื่อนเพื่อนไปมีเพื่อนเพื่อนไปมีเพื่อนเพื่อนไปมีเพื่อนไปมีเพื่อน DK เพื่อนไปมีเพื่อนไปเพื่อน
อย่าข้ามไปขวา
เพื่อนไปมีเพื่อนเล่นแค่ฝั่งนี้เล่นแค่ฝั่งนี้
หลักเอาศพขึ้นมือหน่อยปืนหลักเอาศพขึ้นมือหน่อย เฮ้ยมึงแย่งมารถเหรอมึงแย่งมารถเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตบเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องข้ามไป
ไอ้ไอ้เหี้ยรถสี่เหรอเหี้ยอะไร
เฮ้ยมันหลุดมันหลุดตรงนี้ตัวนึงข้างหลังตัวนึงไอ้ผมตก
เดินขึ้นไปข้างหน้าเดินขึ้นไปข้างหน้า เดินขึ้นไป
ขึ้นมา
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดี๋ยวดีเค
อะไรไม่ได้ก็มา
ดีเคมาไปดีเค ดีเคมาไปดีเคดีเคมาไปดีเค ดีเคมาไปดีเค ดีเคกับเล่นตรงกลางดีเคกับเล่นตรงกลาง ดีเคกับเล่นตรงกลางครับดีเคมาช่วยเพื่อนด้วยดีเคช่วยเพื่อนด้วยดีเคช่วยเพื่อนด้วย
มันจับตรงดีๆจับตรงดีๆ
ห
กูเหลี่ยมอยู่ว่าเรา
เล่นตรงกลาง
ปล่อยศพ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 
ปืนทะลุมาหลัง
แล้ว
เรากูเหลี่ยมเราแค่ไหนหน่อย
ให้หมดไปให้หมดไปให้หมดไปให้หมด
เราไม่ต้องรีบเพื่อนหน่อยเราไม่ต้องรีบเพื่อนหน่อยเดินขึ้นมาเอาหน่อยเราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบเพื่อนหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยเสียงดังเฮียอะไรเนี่ยชุบอยู่บ้านเราเรียกเลย
ต้องดันแล้ว
ต้องการเลยมันทำอะไรมาเนี่ย ไม่ไหวมันไม่มีอะไรเลยมึงเอามาดิ
โอเคโอเคโอเคเพื่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปบ้านมันขึ้นไปบ้านมัน
ชุบไป
ขึ้นไปบ้านมัน เล่นตรงกลาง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 ไว้นะขึ้นไปบ้านมัน เล่นขึ้นไปนะขึ้นไปบ้านมันขึ้นไปบ้านมัน เพื่อนอยู่บ้านมันเยอะเพื่อนอยู่บ้านมันเยอะเพื่อนอยู่บ้านมันเยอะเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาบ้านมัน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 
หน่อยกินยาวิ่งกันหน่อย
บ้านมันดีเคบ้านมันดีเคบ้าน
ยาวิ่งดีเคกินยาวิ่ง
ดีเคกินยาวิ่งไปบ้านมัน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 
เลย
ไปบ้านมัน
ไอเรื่อง
ไปบ้านไปบ้านมันไปบ้าน ดีเคดีเคช่วยเพื่อนดีเค
ไปบ้านมันไปบ้านมันดันดันขึ้นไปบ้านมัน
บ้านมัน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 
ชีวิตพวกมึงมันก็ได้แค่นี้แหละ
เอาได้ไหมได้ไหม
แดกไอ้สัตว์
เด็กเล่นด้วยกันเด็กเล่นด้วยกัน
กลับมาเล่นด้วยกัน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 
ไปไปไปหน่อยหน่อย
กลับมาเล่นบ้านมันกลับมาเล่นบ้านเรากลับมาเล่นบ้านเราบ้านเราเยอะ
อันนี้ควายไม่ควาย
โอ้เจ้าจัดเนี่ยเจ้า
ศพมาศพมาตรงกลาง
แกงมีประวัติไอ้เหี้ยกากิเลียนไอ้สัตว์
เหี้ยทำคืนไม่อย่างพอแง
ตัดเอดีเว้นตัดเอดี
เพื่อนตายดีเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อยไปทุกไหวเลยไปฝั่งโน้นมากลับเล่นฝั่งนี้ฝั่งโน้นกลับมาเล่นฝั่งนี้เลย
คือแดงที่รู้จักคือกา
เล่นฝั่งเดียวกันเล่นฝั่งเดียวกัน
กลับด้วยกันกับคือแดงที่กูรู้จักคือแต่กากี
กลับมาเล่นเล่นเดียวกลับมาเล่นเล่น เล่นเล่นเดียวต่อเดียวเล่นเดียวกลับมาเล่นตรงนี้
เจมส์ไปดีๆไปดีๆไว้ไว้หอไว้ไว้
เท่านั้น
ตอนนี้มึงก็ขอทานอยู่
พี่หลังเล่นไม่ดี
ส่งครับ
มันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี
มีคอติต้าคอติต้าหลังบ้านมันคอติต้าหลังบ้านมัน
ออกไปยัง
ไอ้จริงๆก็ไปเล่นนะ
บอลเล่นต่อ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 
ไม่เคลียร์เลย
เราเต้นเฮ้ยรีบปิดข้างหลังหน่อยรีบปิดข้างหลัง
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมคลิปที่ผมเปิดไปเมื่อกี้ก็หลักๆเลย fight ใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นฝั่งของซาเวียที่สามารถเอาชนะแดมคิดไปได้ แล้วก็แดมคิดเองเนี่ยก็จะใช้ลักษณะของการแบบเล่นตัวหลุดพยายามจะอุ้มสวนนะครับทางด้านของซาเวีย ผมมองว่าซาเวียเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่าในเรื่องของทรัพยากรแก๊งเองรถประมูลซาเวียก็มีนะครับผมส่วนแดมคิดเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่คิดว่าถ้ามีก็ไม่น่าจะเยอะเท่าซาเวียนะครับผมแล้วก็เรื่องของของที่เล่น story ผมว่าซาเวียก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะ แล้วก็พอไปชนกันในวง fight จริงๆเนี่ยในเรื่องของฝีมือ ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะผมอาจจะเป็นในเรื่องของจังหวะการเล่น แล้วก็ในเรื่องของ tier อาวุธที่ซาเวียอาจจะมี tier อาวุธที่ดีกว่า แล้วก็ทางด้านของของที่ใช้เล่นเนี่ยเยอะกว่านะผมแล้วก็ในเรื่องของฝีมือก็อาจจะเหลื่อมๆกันบ้างนิดหน่อยนะผมก็สรุปสุดท้ายแล้วก็เป็นฝั่งซาเวียที่เอาชนะไปได้นะผมมูลค่าความเสียหายหนึ่งร้อยล้านนะผมก็ทางด้านของ DK ก็ มูลค่าเสียมูลค่าความเสียหายก็อยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับส่วนของ ทางด้านของซาเวียเนี่ยก็อยู่ที่สิบเจ็ดล้านนะก็สรุปจบแล้วนะผมสำหรับ story story นี้ผมมองว่าโคตรเดือดเลยนะ เดือดคือเรื่องของการ buff buff คือ buff กันมัน มันจัดเลยอะอ่าถ้าใครได้ดูนะคือ buff กันสุดมากๆนะผมแล้วก็ fight กันค่อนข้างที่จะนานหลายๆ fight เนี่ย fight กันนานจัดเลย ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะผมสำหรับทางด้านของ DK ว่าจะเป็นยังไงในยุคสมัยใหม่ ก็คือกากินังยุคใหม่นี่แหละนะผมว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนนะ เพราะว่าตอนนี้ใน w a s t y เองก็อย่าง Over ก็ลงไปเล่น วอต Multiverse ละก็หลักๆจะมีดูไว้ เอ็น ที อาร์ Xavier แล้วก็ทางด้านของอาร์เทน่าก็มี DK อย่างกากินังเดิมนะก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาได้นะผมก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะไปได้สุดได้ไกลขนาดไหนสำหรับ DK แก๊งนี้นะผมก็เอาใจช่วยนะผมก็หวังว่าน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ในเรื่องของทรัพยากรแก๊งเองตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเต็มของไม่ค่อยจะฟูสักเท่าไหร่นะผมในเรื่องของรถประมูลก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ